เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่ผมนายตาตี่แล้วนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Dungeon Defenders ภาคสองนะครับผม ก็อยู่กับ ซีนคนดีคนเดิมครับผม เอส เอ็น Channel นะครับ
สวัสดีครับ
ก็ กำลังกินข้าวเลยนะ ครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมแนวปกป้องฐานนะ แต่ว่าเราที่มันพิเศษกว่าเกมอื่นก็คือเราแบบว่า เราจะวิ่งเนี้ย วิ่งไปตีได้ แล้วเราก็วางพวกป้อมพวกอะไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มี skill แต่ละตัวละครด้วยนะ ตัวละครก็มีเยอะอยู่นะ เข้าไปบวกเลย อ่าบึกบึนบึกบึน อ่าบล็อกบล็อก ใช้ skill ไปหน่อยไง เอาไปอีกดอกหนึ่ง ลุยแรกครับลุยแรก นี่คือเราจะวิ่งไปไม่ได้นะ มันจะเป็นเขตของ monster นะครับ มันก็จะแยกทางมาหลายทางหน่อย อืม
เยี่ยฟันเป็นไฟฟ้าด้วยมันก็
ตอนแรกก็อาจจะ ด่านนี้อาจจะง่ายหน่อย มาดิไอ้แล้วก็กลุ่มกอบบิน กอบบินกอบบิน พูดซ้ำทำไม อันนี้ใครตั้งป้อมวะ ตั้งไว้อยู่แล้วใช่ปะ
เออมันมี มีแล้ว
แต่เรายังตั้งไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ผมว่าก็เล่นไว้นานแล้ว แล้วก็ลืมไปด้วยครับ นี่อะไรอ่ะ มีตัวอะไรไม่รู้บินมานะ อะไรตัวอิด ไม่รู้
เนี่ยตั้งป้อมได้แล้ว
เฮ้ย มังกรว่ะ อ่า เรียบร้อย ป้อมกู
อ่ะทำไมอย่างนั้นล่ะเขาสร้างไว้ดีไปพังก็ไป
มาให้ซ่อมมาสิ
มันมาสอนเล่นเลยวะ
ให้กูวาง วางป้อมก่อน ร้อย วางโล่ ตรงนี้อีกสักอัน
เอามาข้างหลังนี่ก่อน
เรียบร้อย ก็เอาตัวนี้หน่อย ผมชอบอันนี้มากเลยไอตัวตัวหุ่นเนี่ย มันจะแบบว่า มันจะหมุนได้อะ ก็อะไรดี ปืนนี้ดีกว่า มา พร้อมบวกครับ ไปวางหุ่นอีกสักตัวแล้วกัน
ไอ้โถงนี้มีไปทำอะไรวะ
ส่งอะไรวะ
ตัวหัวโลน
เอ้ย มึงเปลี่ยนตัวละครได้เหรอสิ
เออเขาบอกว่าเปลี่ยนระหว่างเล่นได้
เออ แต่ผมชอบไอตัวตัวหุ่นเนี่ยมากเลย
เฮ้ยคนละทางเลย
มันมีสามทางป่าวะ
กำลังจะ
ด่านนี้ เอามากด G เอาเลยครับ
ดวงนวลไปเลยไง
จัดไป มาแล้ววะ เปิดก่อนเลยครับ ไอ้เครื่องนี้มันยิงได้ เป็นไง ฟันครับ ฟัน มาเลย หมูแหลกครับ ฟันเข้าไปกับบินหรือจะสู้นักรบ อุ้ย ต่อไปครับ ไม่ปล่อยปล่อยให้มันแบบให้เครื่องนี้จัดการก็ได้นะจริงๆอะ รอดูผลงานบ้าง ตั้งธนูอีกสักอันหนึ่งครับ จัดไป
คิวจัดเลย
รอดูครับเรายืนดูเฉยพอลงไปเก็บตังค์ครับ ลงไปเก็บตังค์อย่างเดียวพอ เราสามารถอัปเกรดอาวุธได้นะ อัปเกรดไอ้ตัวหุ่นนี้ดีกว่าผมชอบนะ ไม่พอ ห้าสิบเพชร ห้าสิบเพชรเขียว นะชิวจัดหนึ่งดอกอืม เอาโชว์โหดหน่อย
ที่นี่หมุนดูรุนแรงจัดอะ
เออโกงด้วยอันเนี่ยดูดิ แบบมันยิ่งตีมันก็นั่นน่าจะยิ่งแรงหรือเปล่า
เออ
แรง
ต้องสามหมื่น
เอฟ สอง อ๋อเป็นตัวละครได้
แต่ว่ามันเปลี่ยนได้กันนะ
เดี๋ยวเรามาเล่นตัวนักเวทกันหน่อย โอเคไม่มีอะไรไอ้นี่ยังหมุนไม่เลิกเลยวะ
ดูอัปเกรดเว้ย
อยาก ทำงานดีทำงานดี เมื่อกี้ขวามีชาร์จด้วยว่ะ สุดยอด อะไรกดที
ดูน้องแนงมากเลย
พร้อมแล้ววะ
ดูงองแงงมากเวลาชาร์จ
พร้อมบวก พร้อมบวก แต่นี้ดีนะตัวนี้ดีแบบว่ามันโจมตีระยะไกลได้ แต่รู้สึกกดเบา มันเบาเลยเรายิงไม่โดน ออกไปกินช็อต อืมเหมือนจะแรง
ดูอัปเกรด
อืมมีพายุด้วยว่ะ
กดอาซ่องกดแซดขาย
อาซองอาซอง <laughs> เมื่อกี้ไฟฟ้าหรือเปล่า หรืออะไรโอ้โหหกพันห้าถือว่าแรง จัดว่าใช้ได้อยู่ เอาไปกินอันติเข้าไปแล้วครับ ผมไม่ค่อยชอบเลย เปลี่ยนตัวได้ไหม เมื่อกูเปลี่ยนไม่ได้วะ มันมึนอ๋อโอเคได้แล้วใส่กดไปติดอ้าวแรกแรกแรก ทำอะไร
มีบอสด้วยนี่หว่า
ทำอะไรหุ่นกู อ่าบอส อยากเจอบอส จบแล้ว เอาละครับต่อดาซองกันมา
อะไรวะ
เมื่อกี้จะพูดอะไรเลย เตรียมตั้งนี้ อ่านั่นหนาพื้นที่ แสดงว่ารอบแรกมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ปล่อยไปเรามาตั้งนี้ดีกว่า เดี๋ยวกูตั้งโล่ไว้ก่อน นี่ตั้งไปเลย
มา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 
กันไว้
อันนี้ตั้งไอที่แช่แข็งให้ก่อน สองอันเนี่ย
ก็หุ่น
มีอันหนึ่ง
โอเค
แล้วก็ตรงนี้อันนึง
หมดแล้ววะ
โอเค โตนี่แค่นี้ก็น่าจะพอนะ เดี๋ยวตัวละครอื่นกัน
พอละ
อะไรนะอะไรนะ นี่ทำอะไรได้ตัวละคร
มา มาแล้วครับ ข้างบนนี้น่าจะไม่ต้องห่วงเพราะมันมี ไอ้นี่อยู่ กันไว้นี่ข้างใน
เราดูดิว่านี่มันทำอะไรได้ แล้ว skill หนึ่งทำอะไรได้วะของตัวละครกระทาเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้อะไรครับ เป็นระเบิดอ๋อมันเป็นเหมือนสะเก็ด ลาวามา
เหี้ย ก็โกงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เออคนคนละแถบเลย ชิวๆครับแบบสองมันเหมือนยังสอนเล่นอยู่อะ
ที่แช่แข็งนี่มันก็ดีว่ะ
สโลว์จริง มาเต็มเลย ลูกแรกบางจันครับฟันเข้าไป ตรงนี้มันน่านักมันน่านัก อืมตันนะตัน ซับบินเหรอซับบินเหรอ ฟันเข้าไปกลางหลัง ระหว่างนี้เราก็วิ่งเก็บเพชรไปด้วยครับ
หนึ่งทำอะไรได้วะ
นี่มีอะไร
บางทีก็กดได้บางทีก็กดไม่ได้เหี้ยอะไรไม่รู้
จะทำ โลกูฟันไม่โดน
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งแย่งคลิปนะจะดู skill หนึ่งทำอะไรได้ เจ็ดแล้ววะ
แล้วก็เออผมก็ตั้งปืนตรงนี้สัก สักป้อมหนึ่ง ป้อมสองป้อม
เบอร์หกเนี่ยทำอะไรได้วะวงฮิววะ
ก็คือเราจะมาเน้นตรงนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ฮิวป้อมมาวะ
นี่ ยาก อะไรอ่ะ <laughs> ดูท่าวิ่งไว้ อ๋อครับ เปิดก่อนเลยอ่า ฟันเข้าไป
โอ้ยเหี้ยโคตรแรงเลย skill หนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟันเข้าไปสตัน
นี่ก่อน อ๋อมันมันจะติดไอ้นี่แล้วกด skill หนึ่ง
อืม ฟันเข้าไป
ไปแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ฟัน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 
อ๋องี้นี่เอง
กระโดดฟันเข้าไป สะใจดีว่ะ เราดูเราดูเราดูแล้วรอบนี้ชิวๆครับ ปล่อยให้พวกป้อมทำงานมั่ง เรามีหน้าที่ยืนดูครับ
ชิวๆจะ
เออ
แรกๆตรงนี้แหละหลังๆเรื่องโคตรยากอะเกมเนี้ย
เออ แหมจะดับพิฆาตเข้าไปครับ
แค่นี้ก็เรื่อยๆเลยแต่
อืม เฮ้ย ไม่ปล่อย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 แต่ไข่ทิ้งเลยก็ได้นะดิ ไข่ทิ้งแม่ง ทิ้งเลย ต้องการให้มันมา ละมุนกันตรงกลาง เกตดีกว่าวะ มีอะไรจะพังบ้าง ไม่มี
เราสามารถกดชิปได้เวลาก็ดูว่าป้อมแต่ละอันมันหันไปไหนมั่งอะ
อุ้ยยอด แบบแปลนแบบแปลน
กดชิปทีนี่คือแบบโอ้โหเฮีย
<laughs> พือพับ ครับท่านผู้ชมมาแล้ว ต้มเต็มเลยถ้าวิ่ง มันน่าฟันเหลือเกิน เอ้ย มันไม่เข้ามา
อ๋อถ้าถ้าเรากดอัปเกรดระหว่างเรากดเล่นไปแล้วอะมันเราต้องยืนรอแป๊บหนึ่งเว้ย
อ๋อไอไอตัวอ้วนระวังเว้ยไอตัวถือหอกอ่ะมันมันไม่เข้ามามันจะเปี้ยงเว้ย
เออ
มันจะเปี้ยงอยู่ไกลๆ มันจะปาหอกไกล
ที่ดูมันยืนทุบกันใหญ่เลย
ๆนี่ไง ออกไปกินอืมโคตรสะใจ
อืมอืมอืม
เฮ้ยไอตัวตัวเตี้ยตัวใหญ่ว่ะซิน ตัวใหญ่เหรอตัดเข้าไปดิอืม เรียบร้อย
อืม รั่วเฮีย
<laughs> หมดแล้วเหรอ
เฮียตายแล้วสักกระเบือแม่งหล่นไปโดนท้องตัวเองตายเฮียทุเรศเป็ด
easy มาครับเปิดกล่อง <laughs> กดผิดตลอด นะครับเรานี้จะได้อะไร อะไรอะ โล่
นี่เหมือนได้อะไรมาไม่รู้
อะไรสักอย่าง ไอ้ทำไม อุ้ยเดี๋ยวแมวที่ไหนวะ <laughs> ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมทั้งสองคนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้ารอบนี้รู้สึกว่าจะเป็นยังเป็นด่านง่ายๆอยู่มันเหมือนเขาแบบว่ายังสอนเล่นอยู่นะครับ ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เพื่อที่ว่าเวลาจะมีคลิปใหม่ๆมาจะได้เข้ามาดูได้อย่างทันท่วงทีนะครับผม ครับแล้วซีนมีอะไรจะพูดไหม
มีครับ
โอเคก็ตอนนี้ค่อนข้างดึกนะผมอาจจะกลางคืน เสียงอาจจะง่วงๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับผมก็ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ